วันนี้ feel ชิลๆทั้งวันเลยนะคะ <laughs> กลับมาจากข้างนอกแล้วนะคะ ได้ ผลไม้มาหลายชนิด เลย สาลี่หอม อืมก็จะมากินสาลี่หอมแบบสดๆค่ะ กัด อืม อืม เนื้อนิ่มมาก